ทำไมมาโหดขนาดนี้น้องเอาบอกหน่อย ฮะ
แก้เกมมา
แก้เกมมาพี่ก๊อฟแก้เกมให้ใช่ไหม
ครับ
หรือใคร
ทั้งในค่ายครับ
ในค่ายมาหมดเลยใช่ไหม
ครับ
จังหวะจังหวะจังหวะน็อกดิมันยังไงเนี่ยมันเรา
น่าจะโดนศอกครับ
โดนศอกเหรอก่อนโดนศอกเนี่ยเราได้นับ
โดนหมัดครับ
โดนหมัดใช่ไหม
ครับ
หมัดไหนโทษนะ
หมัดซ้ายครับ
โทษถนัดข้างไหนซ้ายหรือขวา
ซ้ายครับ
ซ้าย
ครับ
พอจังหวะจังหวะได้นับแล้วจังหวะจังหวะนั้นเขาก็ลุยเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
เราเราได้จังหวะศอกยังไง
ก็
เขาเข้ามายังไง
บวกแยกๆมา
ฮะ
ก็บวก
บวกได้เหรอไม่กลัวโดนหมัดเขาเหรอ
ก็โดนเหมือนกันครับ
โดนโดนเหมือนกันนะโดนยกไหน
โดนเมื่อกี้นะครับ
คือคือไม่แข่งไม่เขาก็เราใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ยวันนี้เขาเขา เขาโดนเรา
ใช่ครับ
ศอกจังหวะนั้นเราเรียบร้อยเลย
ครับ
ชนะมากี่ครั้งแล้วเนี่ย
สองไฟต์ติดแล้วครับ
ฮะ
สองไฟต์ติดครับ
สอง สองไม่ติดละพิกัดเท่าไหร่โชคดี
ก็ร้อยร้อยสิบสิบสอง
เหลือเอามีเข็มขัดแชมป์ยังร้อยสิบสอง
จิ๊กซอว์เป็นครับ
จิ๊กซอว์เป็น
ครับ
เอาไหม
ก็
สักตั้งไหมล่ะ
เรื่อยๆก่อนครับ
ฮะ
อยาก
ยัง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 ไม่รีบใช่ไหม
อยากต่อยช่องเจ็ดครับ
อ๋อช่องเจ็ดนี่ขอชิงเลยไหม หรือว่าเอา
ยังครับอยากต่อยครับ
อยากต่อยเฉยๆกับใครกับใครบอกได้เลย
ครับ ได้หมดเลยครับ กลางวันก็ร้อยสิบสองอะไรครับ
ร้อย ร้อยสิบสอง
ครับ
ร้อยสิบได้ไหม
ร้อยสิบกลางคืน
กลางคืนร้อยสิบได้แต่กลางวันนี่ร้อยสิบสอง
ได้ ครับ
สองต้องเป๊กเลยได้ไหม
ซ้อมด้วยกันบ้านอยู่ใกล้ๆกันครับ
อ๋อคน คนกันเอง
คนยโสกันครับ
คนยโสคือกัน
ครับ
บอกลาอยากชกช่องเจ็ด
แม่นครับ
อ่ามีโอกาสนะเพราะว่าเพชรยินดีกับเกียรติเพชรเขามีโครงการแลกเปลี่ยนมวยกันอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ใช่ไหมเจอใครก็ได้ใช่ไหม
ครับ
เอาพิกัดเท่าไหร่ดีเอาเดี๋ยวเผื่อเกียรติเพชรเขาติดตามไลฟ์สดอยู่อะ
ก็ร้อยสิบเอ็ดสิบสองครับ
ร้อยสิบเอ็ดร้อยสิบสองนะเคยชกหรือยังอะช่องเจ็ด
ครับ ครั้งหนึ่งครับ
ครั้งหนึ่งกับใคร
กับแก้วนาคาครับ
ชนะหรือแพ้
ชนะครับ
เอาก็มีโอกาสนี่
อยากไปอีกครับ
ฮะ
อยากไปอีกครับ
อยากทำไมถึงอยากไปช่องช่องเจ็ดอ่ะ ฮะ
คนเยอะดีครับ
<laughs> มัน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 คนเยอะดีใช่ไหม
ใช่ครับ
ราชดำเนิน